ผมจะใช้ท่าไม้ตายที่ผมแฝงมา
ดูอะไร
ใช้ไม้ตายรับของผม
เออนี่คือการ hao card channel ก็วันนี้
ใกล้เคียงเลย
เคลียร์สิ
เล่นคาติกาเซเจอกับโนวาเกปเปอร์ก็วันนี้เป็น การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากเลย
โอ้ขาตั้งไม่ดีก็เลยต้องใช้มือ
ใช่ครับต้องมีในมือของ ก็อันนี้แอซิส
มันต้องใช้คำว่า V ไม่มี G อยู่ไหนให้ออก
อ๋อเออติ
เรียกว่าแอซิสเฉยก็ได้
อ๋อ อ๋อ
อยู่ไปเรื่อย
คุกโอเค
ไป ตัวหนึ่ง
จากตัวเริ่ม
อ้าวอ๋อพี่สี่ เฮ้ย
ดูตาพี่ดิ
อ๋อ แบบพลาสติกอ่ะ
มันคุณขาออกซิเจนอะไปเลย
ได้
ฟอนต์ไม่อีกแล้ว
อ่าเลย
เลยเป็นลาฟเกอร์
รีเวิร์ส
ระบะ
คู่จี
ลากจะดอกมาไล่ใช่ไหม ก็เฮียเลย ไม่จะถามเรา เอาเราขึ้นมือ พี่เกเลย ลิซ่า
เขาจะทำการเล่นบราวน์คุกเกอร์แล้ว
เราจะเอาบราวนี่มาไลฟ์
แล้วก็จะเอาเรานี่มาตีใส่แวน
อะไรนะ
แล้วบอลนี่ก็จะทำการได้เช็คเจอดอจูน
เจอฮิว
จบแล้ว
ฮิวไม่ได้
มันต้องฮิวไง
เชิญโจการ์ดหนึ่งใบ หยิบไพ่หนึ่งใบจากหนึ่งกอง
แล้วก็จะทำอะไรต่อนะ
ทำการไลฟ์กิ้วเมื่อไลฟ์แบบ เมื่อลงสนามจากมือ บัตหนึ่งจุดหนึ่งล่ากมือลงมาขอ
ตัวนั้นมาแล้ว
ได้
คาติคาเซอันนี้เหมือนแอมบูสเลยอะตอนเล่น
เฮ้ยดูเกมไม่ได้เออไปมันนั่นอันนั้นมันไม่ได้ไป
เก้าพันตี
นี่ก็ดูไม่ได้เหมือนกัน
ก็พันเลย
ขอห้าบาท
เต็มที่
แต่น้องเขาด้วยนะ
ไม่ใช่ละ ก็พันปล่อยบอท
เก้าพัน
ไม่ให้
ไล่ก่อนดอพลัง ข้าง
อืม
จั่ว อ่ะอันนี้วิ่งต่อเก้าสิบเก้าเมื่อตีกินหนึ่งไม้จูหนึ่งไม้ ถูกกินจากค่าคอหรือความสามารถ แปด อ่ะ
เหมือนแอมบูสเลยอะคอมเมดี้ไฟ
มันจะแอมบูชเกินไปแล้ว มันปล่อยแล้วครับนี้เช็ค
เก้าพันตีเมื่อตีกินจั่ว
เล่นในต้นเกมโหดมาก
มาแล้วถึงกับเซฟมันเก่ง
มันแค่เก้าพันเนาะ
เก้าพันขอห้าบาท
พี่มีมีพี่ให้หมื่น
โอเคผ่าน
ก็เทิร์นจุ
ต้องขายเขานะห้าบาทอะ
มันเป็นสะเทิน นะสะเทินบก
ห้าบาท
สะเทินนะสะเทินบก ใช่ไหม
อ่ะ
มึงอยากมึงอยากจะเธอเอามากราบไหมฮะ
โอ้โหนี่ก็จะหาเรื่อง ตีอย่างเดียว
การหาเรื่องตีกันเนื้อคือสิ่งอันประเสริฐสุดแล้ว
สิ่งอัปมงคลนะครับ
ในคู่แข่งมีเท่าไหร่ตอนนี้ อันนี้มีหนึ่งแล้วคือสองมีหนึ่ง
แต้มเดียว
อันนั้นมีสามแล้ว
ค่ะ
ไอ้สองดิไอ้สามคนละ อันนี้ก็บังมันไม่เห็นเลย ออกในคลาส
สิบสามสิบสามสิบสามข้าง
สามข้างใช่ไหม
ใช่ข้างข้าง
เอาไปเลย
ข้างหน้าข้างหน้า
ไม่มีแอมบุสเนาะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ใช่
มือก็ปล่อยเลย ฟอนต์แถวหน้าหนึ่ง
ยี่สิบสอง
ปล่อยเลยครับ
ทวินได คีคีแวนพลังข้าง
อ่ะสองแบบ ไม่มีเลย
สกิลที่มือสอง
หนึ่งสองสาม
จริงเนี่ยแหละ รอบไปปลายแล้วก็ไลท์
แล้วก็ Excel
เกิดเกิดเกิดบอกว่าบวกเหมือนแล้วเล่นอวกาศได้เยอะจัด ตีไปเลยยี่สิบสองกดสกิลคาร์บาลากสะเทือนมาคอ
ยี่สิบสอง เก้า เก้ายี่สิบสอง อ่ะมาเป็นฟิคิวสามเก้า
บอด นี่จะตีออกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแอมพอยังไง พออยู่ปะพออยู่มั้ง มั้ง ให้หมื่นห้าอยู่
ตียี่สิบเก้าใส่แว่น
ยี่สิบเก้าเจ็บอยู่
กิมโมกลอสเมื่อจบเทิร์นตีทายหยิบบอลขึ้นมือจบเทิร์น
แอนแอนด์รอ
เราประกาศจบเทิร์นก่อนนะครับ
ไลท์ Excel Pool จุการ์ดหนึ่งใบ
เขาได้แกอามาแล้ว
โอ้
เขาเลยเขาเลยเป็นไกอา
กีกีกีนาเลลานาเล
อะไร
เพลงมันต้องไปแกอาเลย คนละเรื่อง
ข้อ
ต้องเป็นอากูไงต้องอากูมาก่อน
ข้อ
ไกอามา
อากู
ชื่อเรื่องบอกไกอาอยู่
คิวเมื่อลงสนามเปิดห้า
ทำไมถึงมีอากูแล้วเออ
เหมือนพระรองไง
ห้า
เพราะลองอะไรเก่งกว่าไกอาอีก
ก็บทไปอวย ตะกอยเขาด้วย
เขาไม่สับอ่ะเขาให้ตัด
ใจเย็น
อ่ะอันนี้วิ่งก่อนอยู่ที่เก้าพันก่อนแจกเกรดให้ตัวเองเป็นเก้า
อ๋อใช่ตัวนี้ใช่ มันต้องมีเกียร์สามไปไม่ใช่เหรอหรือว่าอะไร
มันขอว่า คู่แข่งเป็นเกียร์สาม
อ๋อ
คุณเกษา
ถ้าไม่ใช่เกียร์สามก็ห้าพัน
ใช่ถ้าเป็นเกียร์สองผมได้แค่ห้าพันถ้าเกิดคู่แข่งเป็นเกียร์สามมันสูงกว่าได้หมื่น
โกง
อะไรโกมันเก่ง
นั่นแหละมันคือโกง
อ่าเธอนี้มีการให้เกียรติบวกห้าพันด้วย
คุณไม่ค่อย
อ่ายี่สิบสองเลย
อ่ะมันตี สิบสอง ความหนึ่ง
กิน
กินเป็นยี่สิบเอ็ด ตอนนี้คู่แข่งเกียร์สามได้บวกคีด้วยเป็น อ่า ได้เอาคีมาด้วยเป็น ยี่สิบเอ็ดสองคี skill เมื่อถูก retire
โอ้โหมาแล้ว
พี่พี่รู้ดอกไหนได้ไหม
ได้
คุณได้ชื่อหน่อยอ่ะ
เปล่าไอ้ ลามมาบงการไม่ใช่
เดี๋ยว ไข่ยา
ที่ตายปล่อย
ได้ ขี้แวนพลังข้าง
โอ้สัตว์
อ้าวตายเลยครับ สมพรปากมากเลย
ไม่แรก โอ้
จบแล้วผมวันนี้คือเขาปล่อยเอง <laughs> จริงน่าจะการน่าจะการ
ไม่ก็ลืมว่าเออเด็กน้องใส่คีย์ด้วยอืมลืมไปไม่
แล้วจบแล้วผมก็เจอคลิปคลิปหน้าผม
ไม่ใช่เด็กมังกรบประการ
<laughs> บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ถ้าบอกประการแล้วใส่คีย์แน่เอ้ยใส่ฟอนต์แน่นอน